สวัสดีจ้า สวัสดี ตอนสายๆของวันที่ 24 เมษายน 65จ้ะพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาซ่อมเมืองเห็ดนะจ้ะเนาะ มาซ่อมเมืองปลาลาบจ้ะพี่น้องว่าสิมีบ่จ้ะ มาลุ้นนำกันนะจ้ะ พิกัดที่เฮามาวันนี้บ้านทอนตำบลทาลาดอำเภอวารินชำราบจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นน้ำสาวฝนเบิ่งจ้ะพี่น้อง ว่าสิมีเห็ดบ่จ้ะ ดอกแรกของคลิปมื้อนี้จ้ะ ขาวดิน มีเห็ดหน้าขาวนะจ๊ะ จ้า จ้ะ จุ่มสวยๆ ขาวดิน เจอพี่น้องยางเตะปิวเวงจ้ะ ดอกงามๆ เป็นใบตองเพิ่งๆ นึกว่าบ่แม่นเห็ด จ้ะ ดอกงาม ดอกใหญ่เลยจ้ะ อยู่นำกันจ้ะแม่นวะ เออ เก็บเห็ดอยู่ จ้ะ ตองตูนๆ เป็นสิแม่นบ่ ตัวนี้บ่แม่นจ้ะ ขาวดินจ้า ขาวดินจ้ะ ดอกน้อยปกไว้ มาทีหลังเขาพี่น้อง เขามาเก็บก่อน เอ้า หัวหลุด ขาหลุด ไข่เขียวจ้า อุ้ย สีพี่น้อง จ้ะ ขาวดินจ้ะ จ้ะ ดอกแข็งๆเลยจ้ะ อ่อนๆ จ้ะ ดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ จุ่มนึงจ้ะ
สอง
ใส่
นั่นดี ไตไม่ตอง โอ้ย
โอ้ย เอาแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยปิดไว้จ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้ะ ยุงก็หลายๆ จ้ะ จุ่มงาม เห็ดบดดินจ้า แดงหนาจ้า แดงหนาจ้ะ สองดอกงามๆ จ้ะ สองจูมจ้ะ นี่จ้ะ บักยางพี่น้อง สาวฝนซิมเบิ่ง หวานจ้ะต้นนี้ หน้านี้มาป่าสิเป็นบักยางสุกเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิปลายเดือนเมษาแล้วจ้ะ บักยางสุก ต้นนี้หวานจ้ะ ไปจ้า ไปหาเห็ดกับสาวฝนอีกจ้ะ จ้าบรรยากาศป่าเห็ด แต่ว่าเห็ดก็เป็นเชื้อ เกิดเชื้อขึ้นบักหลายจ้ะแต่บ่ฮู้ว่าสิเห็ดหยังสิออกนะจ้ะเนาะ ถามมาดูน้ำสาวฝนเบิ่งจ้ะพี่น้อง เอ้า พี่น้องเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว เห็นเห็ดแล้ว นี่จ้าสองดอกอยู่นี่ นี่เสือเพิ่นเดินจ้ะเสือเห็ดนี่ เป็นขาวๆอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นเสือเห็ดขาวดินนี่มั้งจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็เริ่มมีแน่อยู่จ้ะ เราปลูกเสือเพิ่นว่า จ้ะพี่น้องเสือเห็ดเดินเต็มเลย ถามดูน้ำกันอีก 3-4 มื้อจ้ะ ว่าเป็นเห็ดอีหยังสิออกเนาะจ้ะป่าบันทอนตำบลทาลาดอำเภอวารินจ้ะ นี่จ้ะเห็ดพี่เบื่อก็เกิดจ้ะ อย่าเก็บไปกินเด้อจ้ะพี่น้องชีวิตเห็ดก็บ่เคยกิน เห็ด นี่จ้ะ ลักษณะเพิ่น เป็นเห็ดพี่เบื่อจ้ะนี่ หนังเพิ่น อันตรายจ้ะอย่าเก็บไปกิน นี่จ้ะ นี่หลุม ปากหลุมเลยจ้ะ ยางเตะอีกแล้วจ้านี่ ใบตองตูนตูน นี่ไต่ใบตองก็จ้ะพี่น้องหาก็หาอย่างแน่เพอเพิ่นเริ่มเพิ่นกำลังออก กำลังออกอีกรอบใหม่จ้ะ ยังอีกจ้ะ เขาเหยียบพี่น้อง เห็ดอึดนะจ๊ะเนาะ ที่ไหนว่าสิพาพี่พาน้องขึ้นมาจะรวยแต่ว่าแฟนมาหวางจ้ะ ติดเห็ดเลือดให้เขาก็เลยได้มาปลาหลานนะจ๊ะเนาะ ถ้าลุ้นน้ำกันมือต่อไปจ้ะ จ้า ดอกจุ่มๆสวยๆ จ้าตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยจ้ะพี่น้องไปยามเบิ่งเห็ดเพราะว่าเห็ดกำลังเริ่มดอกน้อยก็หลายเนาะจ้ะเนาะ พี่กายก็ไปป่าบันทอนตำบลทาราดอำเภอวารินชำราบจ้ะพี่น้อง อาจสิประมาณอีก 3-4 มื้อนี่จ้ะเห็ดสิขึ้นหลายถ้าติดตามนำชีวิตเห็ดเบิ่งเด้อจ้า จ้า ถ้ามักชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชีวิตเห็ดนำแน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง จึงสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า เพราะว่าฝนก็เริ่มตกทยอยมาอีกแล้วจ้ะ สิเป็นการถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งยาวๆ เนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะจ้ะ ขอฝากเป็นคลิปสั้นๆ จ้า สวัสดีจ้า